สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมการตัดแต่งมังคุดกันนะคะ เราเก็บผลไม้กันเสร็จหมดแล้วทุกอย่างนะคะ มังคุดเป็นชุดสุดท้ายเลยที่เราเก็บผลได้ช้ากว่าเขา เราเก็บมังคุดเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการตัดแต่งต้นให้เขาได้รับแสงแดดกันได้ทั่วนะคะ มังคุดของที่สวนก็ไม่ได้แต่งกิ่งออกเลยมาตั้ง 3-4 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งที่แต่งออกก็จะเยอะหน่อย กองกันอยู่ใต้ทรงพุ่มเป็นกองใหญ่ ๆ เลยล่ะค่ะ ตอนนี้น้องมังคุดของเราหายใจหายคอได้โล่งขึ้นแล้วนะคะหนึ่งต้นเราก็เอาใบออกเยอะเลย กองกันเป็นสุมใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ใบของเขาเยอะมาก เยอะจริงๆ ถ้าไม่ตัดออกมา แสงแดดจะไม่ลงถึงพื้นต้นเขาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะแต่งต้น เราก็ได้ใส่ปุ๋ยไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ที่สวนใช้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 ใส่ไปแล้วต้นละ 2 กิโลเลย และหลังจากนี้อีกรอบของการใส่ปุ๋ย เราก็จะใส่ขี้ไก่แล้วนะคะ เพื่อให้เขาเป็นอินทรีย์วัตถุไปด้วย เพิ่มจุลินทรีย์ให้กับโคนต้นของมังคุดด้วยค่ะ กิ่งก้านของเขาค่อนข้างจะหนาแน่นทึบมากเลย พอเอาออกมาแล้วก็โล่งสบายเลยค่ะ ตอนนี้ใบอ่อนของมังคุดก็ยังไม่ออกนะคะ เราก็ใส่ปุ๋ยทางดินกันไปอย่างเดียวก่อน ยังไม่ได้พ่นทางใบเลยนะคะสำหรับการพ่นทางใบ เราจะพ่นตอนที่เขาเริ่มมีใบปริแดงออกมาแล้วค่ะ ตอนนั้นน่ะจะมีทั้งเพลี้ยไฟแล้วก็หนอนเข้ามากินใบอ่อนที่เขาแทงออกมานะคะ ต้องเริ่มพ่นยาป้องกันแมลงตั้งแต่เริ่มเห็นใบปริแดงๆออกมาเลยค่ะ ตัวยาที่ใช้สำหรับพ่นป้องกันเพลี้ยไฟ ก็คือมังคุดจะใช้อะบาเมกตินเป็นหลักเลยนะคะ ถ้ามีหนอนเราก็ผสมไซเปอร์เมทรินไปด้วยค่ะ มังคุดดูแลง่าย กินปุ๋ยน้อยกว่าทุเรียนเยอะเลย ในการทำงานก็ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนต้นหนึ่งคนเพื่อแทงยอดออกนะคะ อยู่ข้างล่างอีกหนึ่งคนเพื่อแต่งยอดที่อยู่ต่ำๆค่ะหนึ่งต้นก็ค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะแต่งเสร็จ เดี๋ยวถ้าแต่งเสร็จแล้ว กิ่งที่กองอยู่ข้างล่าง เราก็จะขนไปทิ้งนะคะ เราจะไม่ได้เผา ก็ขนไปทิ้งกองกันไว้ก่อน แต่ข้างล่างตอนนี้เราก็จะกองให้ใบเขาร่วงลงมาก่อน แล้วค่อยขนกิ่งออกไป เพื่อที่ว่าใบเขาจะได้เป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินใต้ต้นมังคุดต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ